ยาหมดอายุ ยาเสื่อมสภาพ อันตรายที่ไม่ควรมองข้าม วันหมดอายุหรือวันสิ้นอายุของยา คือวันที่กำหนดอายุการใช้ยาสำหรับยาที่ผลิตในแต่ละครั้ง เพื่อแสดงว่ายาดังกล่าวมีคุณภาพมาตรฐานตามข้อกำหนดตลอดช่วงระยะเวลาก่อนถึงวันสิ้นอายุของยา ระยะเวลาเก็บรักษายาแต่ละประเภท ยาที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ของผู้ผลิตสามารถอยู่ได้จนถึงวันหมดอายุที่ระบุไว้ตามฉลาก ยาน้ำบรรจุขวด หากยังไม่เปิดใช้มักมีอายุ สาม ปีนับจากวันที่ผลิต หากเปิดใช้แล้วควรเก็บไม่เกิน หก เดือน ยาแบ่งบรรจุ มีอายุการใช้งานไม่เกิน หนึ่ง ปีนับจากวันที่ทำการแบ่งบรรจุ ยาหยอดตาป้ายตา มักมีอายุไม่เกิน หนึ่ง เดือนหลังเปิดใช้ เว้นแต่ยาที่ไม่เติมสารกันเสียจะมีอายุ หนึ่ง วันหลังเปิดใช้ ยาเสื่อมสภาพดูอย่างไร รูปแบบยามีหลายรูปแบบ เช่น ยาเม็ด ครีม เจล แคปซูล ยาน้ำ ยาเม็ดเสื่อมสภาพ เม็ดยาแตกร่วน สีเปลี่ยน มีจุดด่าง หรือมีกลิ่นผิดไปจากเดิม ลักษณะครีมเสื่อมสภาพ เกิดการโตของผลึก การหดตัวของเนื้อครีมเนื่องจากการระเหยของน้ำ และเกิดการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ ลักษณะเจลเสื่อมสภาพ เนื้อเจลใสจะเปลี่ยนเป็นขุ่นและไม่เป็นเนื้อเดียวกัน แคปซูลเสื่อมสภาพ แคปซูลแข็ง แคปซูลมักบวมโป่ง ผงยาเปลี่ยนสีจับกันเป็นก้อน แคปซูลนิ่ม เปลือกแคปซูลเยิ้มเหลวเหนียวกว่าปกติ แคปซูลเปื่อยทะลุทำให้ตัวยาไหลออกมาด้านนอก ยาน้ำแขวนตะกอนเสื่อมสภาพ ตะกอนจะจับกันเป็นก้อน เกาะติดกันแน่น เขย่าแล้วไม่สามารถกระจายตัวได้ดังเดิม ควรอ่านฉลากดูวันหมดอายุบนฉลากและสังเกตลักษณะยาให้รอบคอบก่อนที่จะใช้ยา หากไม่แน่ใจให้ทิ้งหรือปรึกษาเภสัชกรก่อนใช้ยา
ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ